ครบแล้วบ่
คนหักลูกหักเมีย
โอ้ต้มเฮาเนี่ย เฮ็ดลาบเลือด ไอ้กำลังต้ม จะได้นี่อบบ่น่ะ แผนกแผนกแผนกพอกขวอยู่ เฮ้ยก็สิหอดเหล้าพุ่นแน่เห็นบ่เห็นบ่ตั้มเลยเห็นบ่เขาเก่ายังบ่อยู่เหล้าเนี่ยเบิดแล้วบ่ อืม เช้านี้เนาะก็สิได้ อันนี้สืบต่องาน วานนี้กับเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ปั้นข้าวกับเบิดมื้อเนาะ คืนนี้ก็ ดึกสมควรแหละเมื่อคนเขาเนาะก็ ยังสิอันนี้ เอาเขาขึ้นเล่าอีกเนาะนี่ หลายสอบ มันนี่ก็ได้ร้อยปลายสอบนี่ ตอนนี้ก็กำลังกะเกียมเนาะ กับทักทายสบายดีมือเช้าๆนี่เนาะทักทายสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าพี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยต่างประเทศเนาะ ที่เข้ามารับชมมื้อนี้เนาะก็มื้อนี้ก็สิได้สืบต่องานเฮา <coughs> ก็คือเฮาสิเอาเขาขึ้นเล่ามื้อนี้เนาะ เอาเขาขึ้นเล่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อวานนี่ก็ปั้นเขาเบิดมื้อเนาะมื้อคืนนี่ก็ ดึกพอสมควรพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ <coughs> สิได้กะเกียมเอาเขาขึ้นเล่าอีกจักหน่อยนี่เนาะไอ้น้องเขาก็มาครบเลย โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> คืนนี้นอนบ่หลับโอ้ตื่นเช้ามาก็ปวดต้นโตหมด นี่ เกียมพร้อมนะ เอาเขาอันนี้แต่พี่ฮอตพุ่นสิย้ายมาไว้ ขึ้นเราอีก
ไปถ่ายบนจับบูเนี่ย
เขาเก่ายังบ่อยู่เราเนี่ยเบิดแล้วบ่ โอ้หมดแล้ว สิได้เอาขึ้นเข้าใหม่อีก มาตอนนี้ก็กะเกียม <laughs> ไปจับหมูเลยนี่กินมื้อเช้านี่ เลี้ยงไอ้น้อง มาซอยป้าลุง ตัวใดหมูตัวใด
นี่ตัวแดงนี่
ตัวแดงโอ้ ตัวแม่หรือว่าตัวผู้นี่ ตัวเถิก อู้ ผู้ใดเฮ็ดเป็นเรื่องนี่แหละนี่ ตลอดได้นี่นี่คันเว้าเรื่องเฮ็ดกินนี่ได้นี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห <laughs> จะว่าไปตบก้นอีกโอ้ยเอ้ย
มันกรังยอมไว้
เลี้ยงเลี้ยงไอ้น้อง ได้กินหมูมื้อนี้ ใช่ ตัวใหญ่บ่ ฮะ
โอ้ยอันเหยียบหันเด้อเหยียบตัวนี้เด้อ
<laughs> ไปไป กะเกียมแล้วบัดนี้ สิได้ย้ายไว้ขึ้นเล่าอีกมื้อนี้ โอ้เบรกเลยบ่เนี่ย เอ้ยกว่าสิฮอดเล่าพุ่นแน่เห็นบ่เห็นบ่ต่ำเลยเห็นบ่ เออ เฮ้ย มันมีใบไม้ใบตอก
งั้นขาดบ่นี่งาน
อี
สิดา
ถอกแล้วได้ เท่าไรเลยจักสอบเราถอกแล้ว
สามสี่
สามสี่สอบเลย
ห้าสอบแล้ว
ห้าสอบบ่ ถอกแล้วห้าสอบเนาะ อืม กินกาแฟก็แล้วเนี่ย เอาขึ้นกำลังได้สาวปลายสอบกินกาแฟแล้ว เพราะว่ามื้อเช้านี่บ่ทันได้กินนะ ตอนนี้ก็แผนกแม่ครัวเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ต้มน้ำ อันนั้นก็หุงข้าวนี่ แผนกแผนกแผนกพ่อครัวอยู่ ถ้าเว้าเรื่องเฮ็ดกินลุงตูนโอ้อันดับหนึ่งเลยนี่ เนาะลุงตูนเนาะ แผนกแม่ครัวแผนกพ่อครัวนี่ตั้งหากนี่ <coughs> ได้กินตัวหมูเลยมื้อนี้ นี่แผนกแม่ครัวทางพี่ ไปมาเนี่ยเนาะ มื้อเช้านี่ก็เอาขึ้นได้ สาวปลายสอบและสาวแปดสอบเนาะ ยัง ยังสาวสอบบ่ ยังสิบปลาย นี่ สุดยอดสุดยอดมื้อนี้เต็มที่มื้อนี้
นั่นนั่น
ไปไป กำลังสี่สิบเจ็ดสอบ ยังสามสอบเนาะเพราะว่าสิ
แม่น
เอาอันนี้ ถอกเพียงห้าสิบสอบ เพราะว่าถอกบ่ทันพอดีเต็มเลยนี่เนาะ
เต็มเลย มันเกะกะ
สำเร็จเสร็จสิ้นบัดนี้ ได้ อันนี้ถอกแล้วห้าสิบสอบ นี่
โอ้ย
เกือบเต็ม
ซ้ำอาบน้ำตาย
<laughs> บ่ตีแล้วอยู่ใน มัน อันนี้ฮ้อน
เอามันเอา
เก็บสอบบัดนี้ ไว้ปีหน้า บ่ไว้ซื้อกระสอบปีนี้
มีไขมัน
เพลงหลายๆ สอบหนึ่งเจ็ดแปดพัน อ๋อเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย สำเร็จแล้ว ยังท่าพอครัวได้นี่ พอท่านแล้ว เฮานี่เรียบร้อยแล้ว สบายอยู่นี่ ผู้หนึงสูบผู้หนึงอนามัยนี่ ได้กินต้มหมูมื้อนี้ สรุป เก็บเกี่ยวข้าวสำเร็จเสร็จสิ้นสำหรับปีนี้ <laughs> เป็นแม่ครัวตำอีหยังเนี่ย โอ้ กำลังเกี่ยมเครื่องปรุง โอ้หมักพริกนี่เออขนาด มาซอยพิลึกพิโลดฮะ กินลาบเลือดเลยมื้อนี้ ลาบเลือดหมู แผนกแม่ครัว ได้กินลาบกินก้อยเลยมื้อนี้เนาะ แล้วนี่ยังสิลุยอีกไปซอย อันนี้ลุงป้าอีกคนเข้ามื้อนี้ จะได้นี่อบบ่น่ะ โอ้อบตับไต นี่
สาเป็ดยืนรถ
จะได้
ไปส่งรถ เออไปจอกรถ
ไปเอารถโอ้ยข้าวเวียกอยู่
ไปยืนดูโล
นี่ อู้กำลังปิ้งอันนี้ สิได้เฮ็ดลาบก้อยมาเนี่ย หวังว่าสิได้กินแบะจับบ่ได้มื้อเช้านะ ไปมาแล้วได้กินหมู นี่ จะได้จนว่าใหม่เนาะเอาแล้วดับไฟหั่นติ
เปิดสยอง เต็มบ้าจบไปเนี่ยเติมนี่จบแม่บึ้งหนึ่งจะได้เหียบเด็ดมันติมาลอก ดอกไปย่อง
มึงมีนี่ใส่กับอันนี้เนาะ กับต้มบ่
ต้มต้ม
ต้มกับซีนหมูกระดูกหมู
ลูกหมู
โอ้ แผนกแม่ครัวมันเนี่ย คนเขาแล้วก็ไว้อันนี้เนาะเราเขาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้กำลังปรุงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินโอ้นี่ปิ้งบ่นี่เฮ็ดนี่หยังลาบก้อย
เฮ็ดลาบ
เป็นลาบโอ้โหลาบเลือด
ลาบเลือด
เครื่องปรุง
ชุบ
สำเร็จลาบสุกบ่ลาบเลือดบ่ได้เฮ็ดบ่ เฮ็ดคือกันเด้อเนาะ
การ
โอ้ยหวังว่ามื้อนี้สิได้กินแบะพี่น้องเอ้ยจับบ่ได้มื้อเช้าเนี่ย ก็เลยพัดได้กินหมู นี่กำลังต้มนะ
อ๋อคงแก่อ่ะ เอ๊ะมาจากฝัน ได้อ่ะยัก
ตั้งตั้งเตะไปเติม มาตั้งอันนั้น สาม
แต่ งามบุยสาม อันอันละสามในดาวข้ามมันเอ็นชาติได้ น้ำมุย
เฮ็ดลาบเลือด ก้อยสุกก้อยดิบมื้อเนี่ย <laughs>
ในกวน เออจ้า
เมะชามดอก
เนี่ยพอขวานลงตัวในสุดมักแล้วเนี่ยเนาะ
สุดยอดสุดยอด
สบาย
จบประชดท่าทางนั้นแน่
เท่าไหร่
เท่านั้น
เท่าไหร่
คนเด็ก
เออ
สุกเรียบร้อยแล้วนี่ก้อยสุก ก้อยสุกพี่น้อย
ก็สุกบ้านเฮา
<coughs> ก้อยสุกหมู แล้วก็ได้เฮ็ดอันนี้ได้นี่ลาบลาบเลือดเนาะ
อืม
โอ้นี่พอขวานนี่ เกียมเกียมแล้วเนี่ยเกียมจะได้กินข้าวกินน้ำแล้วปรุงเรียบร้อยแล้วโอ้ต้มหอเนี่ย ใจสิสุกแล้วนี่ ต้มกระดูกหมู ใส่อันนี้มังมี นี่ เกี่ยมกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยไอ้น้องกรรมกรในงานก็รอถ่ากินข้าว <laughs> กินข้าวเช้าว่าท่านได้กิน <laughs> หิวหิวแล้วกรรมกรเฮามื้อนี้ ซีมก่อน
พี่พี่
ไปสั่งโอ้ตัวนี้ซีมแล้วบ่น่ะ
ยังยัง
ยังคือกัน
ยังบ่ให้ชิมนะ
อืมอ้าว
ท่านดูแล้ว
ไม่เกลือบัดเลยนั่นเลยสิได้กิน
อืม
อืม ไปไปเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟเต็มอันนี้แม่นเป็นอันนี้แม่นแผนกผู้หญิงอันนี้อยู่นี่เนาะผู้ชายอยู่ในผู้ชายผู้หญิงอยู่บนครัวอันนี้มันมักกินน้ำผู้หญิงอันนี้นี่โอ้นี่แผนกผู้หญิงทางพี่กินกินหามาไปนั่งอยู่น้ำยาขอมาเด้อขอมาเด้อกินข้าวน้ำกันนี่สรุปผลงานปั้นข้าวปีนี้ว่านี่ก็ปั้นเมดมือเมื่อคืนนี่ก็ได้ค้นเข่าเกือบเดึกพอสมควรนะแล้วก็มื้อนี้ก็สรุปเนาะก็ได้เอาอันนี้เข่าขึ้นเล่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะแล้วก็ได้ส่วนในงานไอ้น้องเนาะพี่น้องกินข้าวซุ่มนุ่มปีนี้สำหรับปีนี้พี่น้องเนาะมามามาเด้อกินข้าวน้ำกันเบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามารับชม
บ่บ่ญาณ
ครบครบแล้วบ่
คนหักลูกหักเมีย
เด้ทางนั้นนะ
โอ้ ย
โอ้มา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 
เอออีตรอกเล่นเล่นลลตามที่ตรม
ต้มแล้วก็มีก้อยแล้วก็มีลาบเลือดเนาะมามามาพี่น้องโอ้ยแผนกผู้ชายอยู่ในเฮือนเนาะอยู่ในแผนกผู้หญิงอยู่เฮือนครัวพุ่นกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะกินข้าวน้ำกันมื้อนี้ได้เอาอันนี้ข้าวขึ้นเราเรียบร้อยแล้วสำเร็จเสร็จสิ้นสำหรับปีนี้พี่น้องเนาะมากินข้าวร่วมน้ำกันน้ำพี่น้ำน้องมื้อนี้มื้อวานในบาซีก็ได้ปั้นเนาะได้บ่หลายแล้วก็อ่าวันนี้ก็ได้ปั้นสามล้านเนาะพอดีแล้วจนค่ำแล้วก็ได้แก่คนเข้าไว้บ้านเนาะพอดีจนเด็กสมควรเมื่อคืนนี้จนแล้วสำเร็จสามล้านเมื่อเมื่อวานนี้เราได้ปั้นเนาะแล้วก็มื้อนี้ได้เอาเขาขึ้นเล่าแล้วก็ได้สรุป <coughs> การเฮ็ดนาปีปีนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วสำหรับปีนี้ มามามาพี่น้องกินข้าวเนี่ยอันนี้แผนกผู้หญิงนะทางพี่นี่ทางพี่เนี่ย
ก่อนไปเด็กขยะ
มีทั้งลาบทั้งก้อยมาเนี่ยโอ้สรุปผลงานกับการเฮ็ดนาปีปีนี้พี่น้องเนาะ
เรีย
<coughs> สามัคคี
เต้มันนางรถเอาไอ้เต้มันจ่อง
แผนกผู้ชายก็อยู่ในแผนกผู้ชายอันนี้แผนกผู้หญิงทางพี่แม่ครัวสำหรับแม่ครัวทางพี่กินแซ่บๆเด้อ
กินกับหมู
มามามาพี่น้องเนาะกินข้าวน้ำกันมื้อนี้
โล
ตัวใด
มึงอันกักจก
มึงมีตัวนั่น
ไปเชื่อเอ็มไปเชื่อจุก
โดยพี่น้องเนาะก็คลิปนี้ก็บาชีก็ได้อัปเดตเนาะวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาก็คือเนาะ <coughs> ได้สรุปผลงานอ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของปีนี้พี่น้องเนาะเมื่อวานนี่ก็ปั้นข้าวเบิดมื้อพี่น้องเนาะแล้วก็คืนนี้อีกได้คนข้าวจนว่าดึกสมควรพี่น้องสิบสองโมงกลางคืนเนาะแล้วก็มื้อเช้านี้ก็ได้เอาข้าวอ่าขึ้นเล้ามื้อนี้เนาะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเนาะหลังจาก <coughs> ขึ้นข้าวแล้วแล้วก็ได้อ่ากินข้าวกินน้ำพี่น้องเนาะลุงกับป้าเพิ่นก็ได้ฆ่าตัวหมูตัวหนึ่งเนาะฆ่าหมูตัวหนึ่งฆ่าหมูเป็นโตแล้วก็ได้ <coughs> เลี้ยงไอ้น้องหรือว่ากรรมกรให้งานเนาะสำหรับอันนี้สรุปผลงานของปีนี้พี่น้องเนาะโดยแล้วก็ <coughs> คลิปนี้ก็บาซีก็ได้อัปเดตก็บ่บ่ละเอียดเนาะพี่น้องเนาะเป็นคลิปตัดต่อพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อเช้านี้ก็ได้คนเข้าแน่พี่น้องเมื่อยเบิดคืนมื้อนี้ก็หมดมื้อเลยเนาะโดยขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องฝั่งลาวและก็พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามารับชมก่อนรับชมก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บาซีก็เข้าว่าบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ